นายใหญ่กองบิน 41 เป็นประธานในพิธีสมโภชกฐินสามัคคี ที่บริเวณด้านหน้าร้านค้าสวัสดิการกองบิน 41 นาวาอากาศเอกภูสิทธิ์ ทิมเกิด ผู้บังคับการกองบิน 41 เป็นประธานในพิธีสมโภชกฐินสามัคคีกองบิน 41 ประจำปี 2563 โดยมีข้าราชการ ลูกจ้าง พนักงานราชการ และครอบครัวเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งการจัดการพิธีสมโภชกฐินสามัคคีกองบิน 41 ในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมอันดีของไทย รวมถึงเพื่อเป็นการส่งเสริมและบำรุงพระพุทธศาสนา ถือเป็นประเพณีที่ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องทุกปีของกองบิน 41 ภายในงานจัดให้มีการแสดงมโหรสพ การออกซุ้มอาหารและเครื่องดื่มบริการให้แก่ผู้ที่มาร่วมงาน ท่ามกลางบรรยากาศที่สนุกสนานเป็นกันเอง วลิศรา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน